ข้อสิบสอง บุคคลประเภทใดควรได้รับความเคารพนับถือด้วยความเต็มใจ ข้อหนึ่ง คนที่มีเกียรติสูงในสังคม ข้อสอง คนที่มีการศึกษาสูง ข้อสาม คนที่มีคุณธรรมประจำใจ ข้อสี่ คนที่มั่งคั่งด้วยทรัพย์สินเงินทอง อ่ะ เขาถามถูกไหมว่าบุคคลใดควรได้รับความเคารพนับถือด้วยความเต็มใจ น้องก็เริ่มไล่เลยนะว่าข้อหนึ่งคนที่มีเกียรติสูงในสังคม พี่ถามว่าการที่เราจะได้รับความนับถือจากคนใดคนหนึ่งเนี่ย จำเป็นเราว่าเราจะต้องดูว่าคนคนนั้นยิ่งใหญ่มีเกียรติสูงส่งหรือเปล่า ไม่จริงถูกปะ ถ้าคนนั้นเป็นคนที่มี ยิ่งใหญ่ใหญ่โตแบบอำนาจเยอะทำงานในตำแหน่งสูงๆแต่คนนั้นเป็นคนไม่ดีถามว่าน้องจะต้องการเคารพนับถือเขาไหม ไม่ถูกปะการเคารพนับถือมันไม่ได้อยู่ที่เงินทองไม่อยู่ที่เกียรติสูงในสังคมแต่มันอยู่ที่ใจอยู่ที่การกระทำของคนนั้นถ้าคนนั้นทำดีมันก็เป็นที่ที่ทำให้คนเราอะนับถือเขาถูกปะแต่ถ้าคนนั้นทำไม่ดีล่ะมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่นับถือเขานั่นเองเพราะฉะนั้นคำว่ามีเกียรติสูงในสังคมเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นเสมอที่ว่าเราจะต้องนับถือเขาข้อนี้ก็ผิดนะ ข้อสอง คนที่มีการศึกษาสูงคนที่มีการศึกษาสูงเนี่ยถามว่าการที่เรามีการศึกษาสูงจะต้องจำเป็นต้องเป็นคนดีทุกคนไหมไม่จำเป็นถูกปะคนนั้นอาจจะเป็นคนที่นิสัยไม่ดีก็ได้เพราะฉะนั้นการที่เราจะนับถือหรือเคารพใครเนี่ยเราไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าคนนั้นน่ะลักษณะภายนอกเป็นยังไงหน้าตาดีบุคลิกดีมีมีเกียรติสูงการศึกษาสูง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่แต่คนที่เราควรจะนับถือความนับถือด้วยใจของเราเนี่ยคือคนที่มีคุณธรรมประจำใจถูกปะ คนที่มีคุณธรรมประจำใจถ้าเขาคิดดีทำดีพูดดีก็จะส่งผลดีแก่ตัวเราถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่เขามีคุณธรรมเนี่ยมันก็ทำให้เขากลายเป็นคนดีมีความสามารถถูกไหมคะเพราะฉะนั้น เราก็ควรจะ ดูเราก็ควรจะเคารพนับถือเขาด้วยความเต็มใจแม้เขาอาจจะไม่ใช่คนที่มีทรัพย์สินเงินทองมากมายมีเกียรติยศสูงหรือไม่ใช่คนที่มีการศึกษาสูงเราก็ควรจะเคารพเพราะเราควรจะดูที่คนที่ค่าของคนจริงๆคือดูที่ใจจริงๆฉะนั้นข้อนี้ก็ควรจะตอบข้อสามส่วนข้อสี่คนที่ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองก็เหมือนที่พูดไปถูกไหมถึงแม้ว่าน้องจะมีเงินทองมากมายแต่ถ้าน้องเป็นคนไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็ทำตัวไม่น่าเคารพไม่น่านับถือถูกไหมฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ควรจะตอบว่า ทรัพย์สินเงินทอง สรุปนะ คนที่เราควรให้ค่าแก่การเคารพด้วยความเต็มใจเนี่ย คือคนที่มีคุณธรรมประจำใจดีๆ แต่ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับว่าการมีเกียรติการศึกษาหรือทรัพย์สินเงินทอง ฉะนั้นข้อนี้ควรจะตอบข้อ สาม นั่นเองนะคะ